เอียงวะ เอียงวะ อย่าหาทำเอียงวะ
เฮ้ยเนี่ยได้ละ
ต้องใช้เอฟเฟกต์นี้
เป็ดอันเนี้ยได้ เนี่ยแม่ได้แล้วเป็ด เป็ดแม่งบางจะตาย
น้องๆต้องเอาเนื้อเป็ดที่จากร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดตุ๋นสุวดีเนี่ยไปทำเป็นอย่างอื่นเป็นเมนูที่ไม่มีความเป็นพะโล้
แดงไหนอ่ะ
ให้พี่กับเมเร่ประทับใจ สักครู่เดียว
สีเขียวเหลือเยอะใช่ไหมเติ้ลโอเคกะกะทิก็ยังพอมีใช่ไหม โอเคนั้นเดี๋ยวทำเป็ดเขียว
เออเอฟเฟกต์ผีอ่ะตกใจ
น่ารักไหม
เออน่ารักแล้วก็เอาจานนี้ไปใส่ในถังนะ
ใช้ฉันเถอะ ใช้ฉันเหรอ
ใช้
ฉันจะไปทอดไก่ E A A ฉันละ
ทำอะไรกันสองคน
ทำไมถึงชอบ
อะไรวะเนี่ยถ่ายติด
แต่อันนี้ไม่ต้องให้มันสูงนะ
พี่น็อตมันมีเหี้ยพี่น็อตมีเหี้ย
เน็ตกินขาเลยเกม
ยาสีฟันเทพไทยใช้เขียวปากสะอาด
มามาจำเรื่องใหม่ถ่ายบ้าง
ในเลือกกล่องนี้แลคตาซอยเอ็กซ์ตร้า300 ไฮแคลเซียม มีโปรตีน
หุ้ยมีมือได้ไง
มีวิตามินอ e และ B2 สูงแลคตาซอยเอ็กซ์ตร้า300 อร่อยคุ้มค่า
ฝ้าแดดสะสมต้องจัดการทั้ง 3 มิติ ด้วย
ยี่มีอะไรอ่ะ
ช่วยลดเลือนฝ้าแดดให้ดูตื้นขึ้น
มันมีได้ไงโอ้โห
และใหม่
แป๊บนึง
เวียดีสปอตจัดการ
เพราะว่าเดี๋ยวไก่เป็ด
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ถ้าจะดื่มน้ำ เวียมั่นใจเนสเล่เพียวไลฟ์
เออเอฟเฟกต์ซูมๆเหมือนได้เห็น
Intelligent Micro Filter
เอฟเฟกต์นี่มันเป็นเอฟเฟกต์ฮาโลวีนเห็นว่ามันจะน่ากลัว
ใสไม่มีรสไม่มีกลิ่นสดชื่นเนสเล่เพียวไลฟ์
ถ่ายอะไรอ่ะติดลิขสิทธิ์เปล่า
อะไร
อย่าลืมกดติดตามช่องกัน.